โอ้มื้อเช้านี่อาเบยแซ่บบ่เบยมื้อเช้านี่
แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บอยู่บัดมื้อนี้ให้เอื้อยเพิ่นบ่
ต่อ
<laughs> เต็มคุเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวสัญญาก็สิได้กินน้ำเพิ่นบ่อันนี้ฮะ แต่บ่ได้กินดอกมื้อเช้านี่ก็
ชื่อหยังเด้อเนี่ย
อ่ะสบายดีทางเบาสัญญา
แซ่บอยู่ โอ้เอ้าสบายดีสบายดีน้องอาเบยโอ
โดย้
สบายดีเด้อ YouTube บ่าวอาเบย Channel พี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่าวอาเบย Channel
เอาจะกินปิ้งไก่
เอา
ให้เพิ่นแหน่ให้เพิ่นแหน่บิให้เพิ่นแหน่
อีหยังลูก นี่
เอาเดี๋ยว
ต้มดอก
สบายดีลูกสบายดี
จะไปเลย
อ๋อสบายดีเนาะ
สบายดีดิวสบายดี
สบายดี ค่ะ
สบายดีดิว
เป็นได้เว้ย
สบายด
บ่ได้เป็นไรี
ดีใจบ่
โดย วันนี้ก็มีข่าวดีมีอันน่ะทางแม่บุญเพิ่นมาเฮ็ด
โอ้มีข่าวดีอีกเพิ่นว่ะพี่น้องเอ้ย
มาเอาเสาหลักไฟฟ้า
ก็คือเฮาสิเฮ็ดบ่อนนี้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
เฮ็ดบ่อนนี้ก็คือน่าจะเป็นมื้ออื่นอ้ายเพิ่นเมื่อยพี่น้อง
โดย
บ่จักไปหาลูกหมอกลูกใหม่บ่จักเฮ็ดอันนี้เนาะ
โดย ยังบ่ได้ไปเอาข่าวสารมื้อนี้ก็มื้ออื่นบ่แล้ว <coughs> สั่งเพิ่นไว้แล้ว
โอ้ไปเอาข้าวสาร
โดยหันบ่ได้ไปมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นแล้ววะ
บ่ลาสื่อให้นะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิแหละ
พูดไปเอาอยู่พูด บอกกับเจ้าให้ซีแล้ว
เพิ่นซีก็ไปเอาโลดแล้วเนาะ
แม่นบ่คันว่ามันค่ำกับมื้ออื่นก็ได้ตอนเช้าแต่เช้า
ก็นั่นแล้ว
ไปแต่เช้ามันบ่ยากดอกมันอยู่ในบ้านใด
บ้านนาทองนี่นะบ้านนาทองน้อยนี่นะ
บ้านนาทองน้อย บ้านปั๊มน้ำมันนี่
โดย
อ๋อกราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งพี่น้องเอ้ยก็คือทางน้องอาเบยเพิ่นจะได้อันไผพงไฟฟ้าก็ว่าแม่นพี่น้องเนาะก็คือทางอัน สาวบุญเนาะเพิ่นสั่งเสาไฟฟ้ามาแล้วก็ทางสร้างเพิ่นสิเอาไฟฟ้าเข้าเลยพี่น้อง ทั้งอันสาวบุญและก็ทางบ่าวพรเนาะบ่าวพรก็สั่ง อันเครื่องเฮ็ดอุปกรณ์ห้องน้ำมาเนาะแล้วก็ทางสาวบุญก็สั่งไม้เฮ็ดเฮือนแหน่แล้วก็เสาไฟฟ้าแหน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเอา ไฟฟ้าเข้าเฮือนก็คือทางช่องบ่าวลาไซบุญก็เพิ่นสิเอาเสาดินมาเนาะก็คือเฮือนน้องอาเบยจะเฮ็ดช่องสั้นพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนอื่นเฮาสิไปถามสร้างเพิ่นลองเบิ่งพี่น้องว่าอัน มื้อใดเพิ่นสิเอาไผเข้าแล้วก็มื้อใดเพิ่นสิพังอัน หลักพืชหลักไผ่เนาะ
ใจไฟ
อ้าวสบายดีพอ
ได้
โอ้ จักเม็ดอันนี้พอ
เดี๋ยวประมาณ5 เมตรนะบ่
5 เมตรเนาะโอ้
เดี๋ยวเลิกเนี่ยมันยังสิขุดมันต่ำมันตื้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 น
มันตื่นเนาะ <laughs> ยันล่มเนาะยันล่ม
โอ้ยซ้ำนี่บ่ได้แล้ว
แม่นโอ
มัน้
พี่น้องเอ้ย
ยังขุด
เสาเท่าไรอันนี้ฮะ
เดี๋ยวเบิด5-6 แสนนะสิ
โอ้โดย
แสนแสนปลาย
ก็งามอยู่ได้แม่จิกมันทนทานเนาะ
ไม่จิกตรงนั้นไม่แดงเบิด
ทางนั้นไม่แดงหมดโอ้คักเลย
ไม่แดง
ขนาดไม้จิกนี่ก็ยังพอแห้งแหละ
อะไรเงี้ย
หลายปีเติบได้อันนี้
อะไร
ให้พอ ใส่อยู่บ้านพออยู่บ้านสนามไส้นี่เด้
เออ
แต่ยังมึกด้นๆนึงไม่ มันบ่ได้แข็งปานนี้ซ้ำ โอ้อันนี้คักอหลีพี่น้องเอ้ย โอ้น้องอาเบยจะได้พื้นได้ไพ่
ไปทั้งโรงพยาบาลเที่ยวเสียไป ไปดงเนาะ
ยังด้นเติบบ่คิดว่าสิได้เอาไพ่เขานี่
เดี๋ยวนี้ฮะ กับบ่โดนเลยฮะยังสายไฟเขายังฝากมาอยู่เลย
โอ้เจ้าสิเป็นคนเอาเขาเอง
แม่น
โอ้คือสร้างไฟฟ้า ก็ดีคือกันน้องเพิ่นจังสิได้ใส่พื้นใส่ไฟไว้ๆเนาะ
แม่น
ก็คือโซลาร์เซลล์ก็คือว่าหั่นแหละคือเห็นนำกันหั่นแหละมันจักมืดแบตไว้เนาะ
ให้มันได้ใต้รถนะมื้อใดแล้วแล่นให้มันใต้เลย
โอ้โดยก็คือทางเพิ่นทางสร้างเพิ่นก็จะเร่งไว้ๆเนาะ
อีกประมาณ 2-3 มื้อนี่ล่ะ แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ฟ้าวแน่
ฟ้าวเนาะ
เพื่อมี ว่ามีห้องน้ำแล้วสิใช้ได้เลย
โอ้ใส่ได้เลยเนาะ พี่น้อง อันนี้ก็จับ
สิไปเอาเสาต่ออยู่
สิไปเอาต่ออีกบ่นี่ฮะ โอ้ยังจะเช้าอายอยู่พูฮะ
สองเสา
โอ้ยังซองเช้าเนาะโอ้โดยพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นเสา5 เมตรของน้องอาเบยเนาะ แสดงว่าน้องอาเบยเพิ่นนี่ได้ข่าวดีเลยได้นี่ โอ้อันนี้จะเป็นเสาเฮือนบ่นี่ โอ้ โทษพี่น้อง ทางน้องอาเบยเพิ่นเริ่มสิก่อสร้างพร้อมๆกันเลยพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เสาเฮือนบ่บ่ล่ะอันนี้ โอ้อันนี้บ่ต้องสั่งหั่นเฮ้ย โอ้สาวบุญสั่ง โอ้สาวบุญนี่จะอันสั่งใหม่อันทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะก็คือเบาหลาจะเป็นเสาดินเนาะ โอ้เบาหลายังอีกประมาณว่า2-3มื้อพี่น้องเพิ่นยังรอเสาเนาะเพิ่นยังรอให้มันแข็งก่อนเพิ่นว่า ให้มันได้มาตาก่อนจังเพิ่นสิเอามาส่งจากหนองบัวลาวเนาะ อันนี้ก็คือเป็นของสาวบุญเพิ่นพี่น้อง โอ้คักแหละคักแหละพี่น้องเอ้ย ทางน้องอาเบยก็สิได้อัน เฮือนได้ซ่านน้ำเพิ่น อันนี้ก็จะเป็นอันสิไข่เนาะพี่น้องเนาะก็สิไข่ก็ยังบ่มีเวลาปลูกผักบอกผักบัวน้องเพิ่นยังบ่ได้เอาผลมา ก็เฮาก็สิ พาน้องเพิ่นไปเอาจักมื้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ยังติดภารกิจหลายเนาะเฮาก็ได้ปลูกแต่ใบสิไข่นี่แหละ เริ่มติดแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่ ไปเบิ่งน้องอาเบยถ่ายคลิปพี่น้อง <laughs> เพิ่นได้ YouTube ใหม่แหละเฮาก็ดีใจนะเพิ่นทางช่องบ่าวเบย Channel พี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นอยู่เฮือนอ้ายแก้วพุ่นแหละพี่น้องตอนนี้เนาะ เฮาก็สิไปเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ก็คือเฮามาจากจุดซุ่มพี่น้องเฮาว่าสิเฮ็ดอัน อิหยังแหละ คอกไก่พี่น้องบ่าวสัญญาไปถามแหละเนาะถามตะนงตะนาง กับอ้ายแก้วเพิ่นก็คืออัน บ่ได้ถ่ายตอนไปถามพี่น้อง ราคา200,000กีบก็เลยว่า บ่ได้ซื้อพี่น้องเนาะก็สิเมื่อซื้ออยู่บ้านพุ่นแหละ ว่าสิเป็นแนวใด พี่น้องเอ้ยพี่น้องโอ้มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ ก็คือเฮาซื้อตะนางบ่ได้เฮาก็ยังบ่ได้เฮ็ดพี่น้องบ่าวสัญญาสิกลับบ้านมื้ออื่นเนาะ สิกลับบ้านมื้ออื่นแล้วก็สิอัน กลับมาแล้วเอาเป็ดน้อยมาเลยพี่น้องเอาสบายดีน้องเบ้ย
สบายดี
โอ้สิได้ไผพื้นไผผ่าแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ไผพงไผผ่าสิเข้าเฮือนเพิ่น
เอากินงาน
ดีใจบ่บัดนี้
เศร้าจังวะ ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
ขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นดูเพิ่นผู้ที่เฮ็ดให้หั้นนะ
จากมันไผว่า
เอาน้ำไผก็ได้ขอบใจเพิ่นดูขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยอาเบยมื้อนี้ก็อาเบยก็บ่มีหยังสิตอบแทนบุญคุณเนาะ ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้เพิ่น ได้หลาย ได้แล้วให้ได้หลายก่อนเก่าขอให้เพิ่นกินบ่บกจกบ่ลงทานมื้อใส่มื้อเช้าให้ไล่เข้ามื้อแลงอาเบยก็ว่าบ่อยาก ค่อยเก่งสาธุ
โอ้สาธุเฮ็ดอีช่างอีกแล้วนะฮะ
<laughs> มีแนวแม่
ดอกผักติ้วสบายด
บ่ดอกผักติ๋วก็กินโพดนะพุ่น
ี
อ๋อเอ้านี่บ่าวสัญญาซื้อปิ้งไก่มาให้พี่น้องนี่
มันสุกแล้ว
ซองปิ่ง ซองปิ่งก็คือไปจดซุมอัน มันบ่ได้ตะนางอ้ายซะมาแพงเลยเนาะ
โดยมันบ่
ก็คือก่อใหญ่200,000เนาะ
200,000แต่แบบมันเป็นอย่างก็บ่มี
เอาแบบนี้ ก็คือทางเฮาหันสีผ้าจะคุดลักไว้
โดย
ก็ได้
โดย
พุ่นละจักหน่อยพุ่นละ
มีแต่เป็นผ้าไปนี่ก็มีอยู่นี่
เป็นผ้าแบบไร
นั่นๆ
โอ้ผ้ากันแซงนี่
ๆโดย
ผ้ากันแซงบ่เอา
นั่นแหละเลยบ่เอา
มันจะขาดมันจะขาดอ่ะคือตะนางนี่มันได้อ้าย
โดย โดย
มันเป็นเสือกเด้
โดยแต่ตอนนั้นมันเป็นยางในตอนนั้นน่ะ
เสือก ตัวจะถามหา
มัน เป็นเหล็กแต่ตัวยางมันบ่มีแถบนี้
ตัวอย่างบ่มีเนาะ
แม่นแต่มันเป็นมวลใหญ่เนาะ
ก็คือมื้ออื่นนี่เฮาสิกลับบ้านแล้วเฮาสิซื้อมาเด้อ
โดย โดย
แล้วก็เอาลูกเป็ดมาเลยเอาคู่หนึงให้เอื้อยเพิ่น
เดี๋ยวตอนเช้าเนาะมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวสิลงไปเฮ็ดไว้เลย
โอ้มื้ออื่นเช้าจังเฮ็ดก็ได้เพราะว่ามื้ออื่นเฮาก็เมื่อประมาณว่าบ่าวสัญญาเมื่อดองหนองพี่น้องเนาะก็คือดองทางบ้าน
โดย โดย
ก็เมื่อมื้ออื่นมื้ออื่นเป็นมื้อเข้ามื้อฮื้อเป็นมื้อเลิกและเฮาก็สิไปซื้อตะนางไว้พุ่นแล้วมื้อตึงพุ่นแล้วจังได๋มา
แม่นมื้อใดก็บ่เป็นหยังดอก
เพราะว่ามันหิวนอนเด้เฮ็ดคบเฮ็ดกิน
โดย โดย
ในเฮือนน้องเฮือนนงเด้
โดย
โอ้มื้อเช้านี่อาเบยแซ่บบ่เบยมื้อเช้านี่
แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บอยู่บัดมื้อนี้ให้เอื้อยเพิ่นบ่
ต่อ
<laughs> เต็มคุเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวสัญญาก็สิได้กินน้ำเพิ่นบ่นี่ฮะ
ชื่อหยังเด้เนี่ย
แต่บ่ได้กินดอกมื้อเช้านี่ก็
สบายดีทางเบาสัญญา
แซ่บอยู่ โอ้เอาสบายดีสบายดีน้องอาเบยโอ
โดย้
สบายดีเด้อ YouTube บ่าวอาเบย Channel พี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่าวอาเบย Channel
เอาจะกินปิ้งไก่
เอา
ให้เพิ่นแน่ให้เพิ่นแน่บิให้เพิ่นแน่
อีหยังลูก นี่
เอาเดี๋ยว
ต้มดอก
สบายดีลูก
สบายดีลูก
สบายดี อ๋อสบายดีเนาะ
สบายดีดิวสบายดี
สบายดี ท่า
สบายดีดิว
เป็นได้เว้ย
บ่ได้เป็นได
ดีใจบ่
โดย มื้อนี้ก็มีข่าวดีมีอันน่ะทางแม่บุญเพิ่นมาเฮ็ด
โอ้มีข่าวดีอีกเพิ่นว่ะพี่น้องเอ้ย
มาเอาเสาหลักไฟฟ้า
ก็คือเฮาสิเฮ็ดบ่อนนี้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
เฮ็ดบ่อนนี้ก็คือน่าจะเป็นมื้ออื่นอ้ายเพิ่นเมื่อยพี่น้อง
โดย
บ่จักไปหาลูกหมอกลูกใหม่บ่จักเฮ็ดอันนี้เนาะ
โดย ยังบ่ได้ไปเอาข่าวสารมื้อนี้ก็มื้ออื่นบ่แล้ว
โอ้ไปเอาข้าวสาร
สั่งเพิ่นไว้แล้ว โดยหันบ่ได้ไปมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นแล้ววะ
บ่ลาสื่อให้นะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิแหละ
ไปเอาอยู่พุ่น บอกกับเจ้าให้ซีแล้ว
เพิ่นซีก็ไปเอาโลดแล้วเนาะ
แม่นบ่คันว่ามันค่ำกับมื้ออื่นก็ได้ตอนเช้าแต่เช้า
ก็นั่นแล้ว
ไปแต่เช้ามันบ่ยากดอกมันอยู่ในบ้านใด
บ้านนาทองนี่นะบ้านนาทองน้อยนี่นะ
บ้านนาทองน้อย บ้านปั๊มน้ำมันนี่
โดย
อ๋อสอบเท่าไรเขาเจ้าขายอ้าย
ให้ขายเป็นสอบก็สอบน้อง700,000
700,000และอันนี้เอาเท่าไร
ยังบ่ฮู้มันงบเฮาบ่พอ
งบบ่พอ
โดย
ก็คือแบบน้องนี่แหละอยากซื้อตะนางให้อ้ายนี่แหละก็คือเงินเองพี่น้องเนาะ ว่าอยากซื้อให้เพิ่น
นะ
อยากซื้อให้เพิ่นพี่น้องก็
ได้เงิน
เพิ่นว่า200,000เนาะ200,000เฮาก็เลยว่า
บ่เอา
เอาหยุดก่อนบ่เอา เพราะว่าอยู่บ้านบ่าวสัญญา 75,000 มันจะก้างออมมันเลยแต่ว่าทางนี้ 200,000
อันนี้มันเป็นเหล็กเด้เป็นเหล็กน้อยๆนะ
แม่นตัวเป็นเล็กนั่นแหละแต่ว่าอยู่บ้านหันเฮาสิเอาตัวย่างในนี้มันบ่มีย่างเนาะ
โดย บ่มีไปหาถาม
นี่มันเป็นตาแบบตะนางนั่นแหละแต่จะย่างข้าวสาร
โดยแต่ตอนนั้นเคยเห็นคือกัน
เคยเห็นนะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละเลยไปถามตัวนั้นโอ้ ก็ว่า200,000ไปก็แล้วว่า
ในใจเฮาก็ถามคือกัน200,000ในใจหันเฮาอยากได้ตัวเล็กคือจะว่าหั่นแหละแต่ว่างบประมาณบ่เพียงพอ FC เอ้ยก็คือ
บัดนี้เลยถามว่าตัวน้อยมีบ่หมวนน้อยน่ะนะแบบ
อ๋ออายไปถามใหม่นี่ได้
คือ โดย
เพิ่นว่าได้แบบใด
ก็เลยถาม เขาว่าบ่มี
บ่มีเนาะ คือทางเฮาถามก็บ่มีมื้อเพลนี่ไปซื้อกรุ๊ป
และ เลยเขาว่าเอา200,000เออไปก่อนเด้อว่าเดี๋ยวมื้อหน้าก่อน
แม่นแม่น
มันบ่เพียงพอเนาะ
เงินบ่เพียงพอก็คือเงินงบบ่าวสัญญาบ่เพียงพอว่าง่ายพี่น้องเอ้ยก็คืองบเฮาก็พอได้แต่ซื้อคบซื้อกินให้อ้ายเพิ่นนี่แหละก็บ่ได้จมดอกอันนี้เนาะบาง FC ว่าเออจมบ่ว่าบ่แม่นเนาะ
โดย โดย โดยแม่น โดย
ก็คือเฮาอยากบอกว่างบบ่พอเฮาก็สิไปซื้อให้ทางบ้านพุ่นเพราะว่า
บ่สมมุติว่าพี่งบพอมันก็ใหญ่โพดเนาะก็200,000ก็แบบ ต่อไปจักเฮาสิใช้หยัง
ผู้สมัยอันนั้นเนาะ
ก็แม่นประมาณนี้แหละใหญ่แล้วก็
ก็ฮะพี่น้องคันว่าดึงไปผูแต่นี้หาน้ำสางก็สิเฮ็ดอีหยังก็ไกลไงปานนั้นเนาะ
โอ้เหลือเฟือผมว่า
มันเรือเนาะ
แม่น
ก็สิได้งกแน่เนาะ
โดย พี่มีเงินก็บ่ซื้อนะสมมุติว่า
แม่นถ้าไว้
เอาไว้ซื้อกิน
สิ่งที่มันจำเป็น
โดยแม่น
เมิดผ้าขนาดพ้นมาเลยพี่น้อง
โดยถ้ามันตกแล้ว
แต่ว่าบอนคั่วบอนอยู่นี่ก็ยังบ่มีอยู่ทางอ้ายเพิ่นเนาะ
แต่ส่ำนี้ก็บ่ย้านแล้ว
บ่ย่านอันสถานที่
<laughs> บ่ย้านฝนตกแล้วแบบ
แม่นก็คือแบบซี่เด้ออ้ายเด้อ
บ่ต้อง
อันทางเป็นนอกเป็นนัวเกลือเนาะ
แม่นมีแต่
โตที่มันจำเป็นจะเอาเขาเด้อ
โดยนั่นแหละ
เอาเขาเวลาฝนตก
แค่นั้นแหละ
ไปได้หัวโคมเฮาสื่อให้หันยังตายได้ติ
ไปได้อยู่อ้าย
อ๋อโดย ก็คือตายได้เนาะ
คือว่าเนาะ โดยก็อยู่มันดีกว่าอยู่พุ่นน่ะนะตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้หันว่าง่ายว่าซ้ำใต้เลยเกิดใหม่เนาะ
โดยแม่นตายครึ่งหนึ่งเกิดครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เว้าง่ายๆโดยแม่น
ว่าง่ายเนาะ ก็คือคิดว่าคือสิบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงได้แหละเนาะโลกนี้เนาะ
แม่นโดย
บ่คิดว่าสิมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
โดย
ทั้งน้องก็บ่อยากเชื่อนะ
โดย
บ่อยากเชื่อทั้งอ้ายก็บ่อยากเชื่อแม่นบ่
แม่น
ว่าเพิ่นสิมีตาสงสารทั้งอ้ายแก้วอันทั้ง
โดย
อ้ายแก้วและเอื้อยวันเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือมีถึงปัจจุบันนี่เฮาก็โอ้ยดีมกดีใจนำเพิ่นเนาะ
โดยแม่น
คันบ่มีเพิ่นนี่เฮาจักสิอยู่จั่งใดเนาะ
ก็คือเห็นนั่นแหละก็
แม่น
โดย ข้าวน้ำก็ไปขอนำเขาเจ้าแต่นี่เขาว่าอ้าวข้าวน้ำมีกินก็มีแหน่เนาะ
แม่นพอได้อยู่ได้กินเนาะ
พอได้อยู่ได้กินกว่าแต่ก่อนน่ะนะแบบ
คัน กว่าแต่ก่อนคันเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่มีอีกเนาะ
แม่น
เพราะว่าสิไปหารับจ้างทำงานนี่แหละเฮาก็จำเป็นแหล้วเนาะ ให้ครอบครัวมันสิสมบูรณ์หน่อยหนึงเนาะ
โดย
แล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย คันว่าเพิ่นช่วยก็ซ้ำเพิ่นช่วยได้หั้นแหละ
โดย
สาธุและเพิ่นช่วยเนาะ
เฮามีสมมุติว่าเจ็บป่วยไข้เฮาก็ ยังมีผู้ช่วยไปหาแพทย์ไปหาหมอเนาะ
แต่เก่าเด้อซะลูกไข่นี่เฮ็ดไปได้อ้ายกลางค่ำกลางคืน
มีแต่ให้แหล้วมันบ่มีเงินเนาะ
เอาให้เลยสิดีบ่
มันบ่มีหม้องหาเนาะก็คิดแบบสงสารลูกมันบ่มีหม้องไปแหล้วเนาะ พ่อนี่ให้คิดอยากได้เงินแบบโอ๊ย เฮ็ดจั่งใดเด้จะให้ลูกดี นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ เฮาบ่มีหม้องหาเงินอยู่แล้ว
แม่น
รับจ้างรับบายก็บ่มีไผจ้าง
มีแต่ให้ให้แหล้วพ่อแม่
อ๋ออยากให้เขาจ้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่มีคนจ้าง
แม่น
โดยคันว่ามีเขาจ้างยังว่าไปหารับจ้างนำเขา
ก็พอได้อยู่เล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
เฮาสมมุติว่าบ่ได้คือหมู่เป็นแสนก็ได้10-20,000ก็เอาแล้ว
มา 10-20 พันก็เอาเนาะ
แม่น
พอได้ให้มาให้ลูกเนาะ
โดย
ว่าลูกคือดวงแก้วดวงตาเนาะของพ่อของแม่เนาะ
โดย แม่น
พ่อแม่ตายแทนลูกได้แม่นบ่
โดย
แต่ลูกนี่บ่ฮู้ว่าสิตายแทนพ่อแม่ได้ก็บ่ฮู้เนาะ
นั่นแหละประมาณนี้แหละ
แม่นพี่น้อง
นี่ละนี่นะตัวน้อยนะ
เป็นไข้เป็นหนาวตลอดเนาะ
เป็นไข้
มันว่ามันอ้วนอ้วนเด้
บัดนี้มันท้องมันก็ โอ้เจ้าเห็นเมื่อนั้น
อาดิวคืนมาแล้วบาทนี่อุ้ย
เป็นอะไร
ท้องมันเสียเนาะมันจักมันไปกินหยังก็บ่ได้กินหยังเนาะเด็กน้อยมันเป็นไข้เป็นอะไรหยังเนาะ
โอ้โดย
อย่าไปใกล้ใครบอก
บ่ได้กินข้าวบ่
ทั้งข้าวมันก็บ่ได้กินเนาะมันก็โอ้ลำบากเจ้าเห็นตอนแดดๆเนาะก็อยู่โคกอยู่ป่าอีก
แม่น โอ
อยู่พุ่น้
ตอนอยู่โคกหั้น
แม่น มีอยู่เฮือนเขาเจ้าอยู่ในหั่น อย่าไปเงินยืมเงิน
มี จักลัง
มีซองหลัง
เขาจะยืมเงินก็บ่มีเงินแทนเขา
แม่นเขาอยู่ในหั่นนะมี
อ๋อโดย
มันนี่ไปยืมเงินเขาเจ้าก็
หนึ่งเข้าตอนนี้
ย้านเฮาบ่มีเงินคืนบัดนี้
อย่าบ่มีเงินคืนเนาะ
ก็เฮาก็คิดไปแล้วเนาะ
อันนี้ก็ทางเบาแก้วนี่
เฮ็ดได้เนาะนี่เป็นไข้โอ้ทั้งไข้ทั้งขี้ออกเนาะ <laughs> ตาย
แม่นจังไดก็ขอโทษขออภัยเนาะ
โอ้
เพราะว่าลูกเจ็บท้องอ้ายเพิ่นเล่า
แม่น
อยู่ใช้ละกางเกง
จนอยากไห้อยากฮ้องเนาะ
กางเกงอะดิวอยู่ใช้
แม่น
ไปได้ทนทานอยู่บ่มื้อเช้านี่
บ่
คืนนี้
ทนจน8 โมงเช้ายังลุกเลย
<laughs> ขึ้นไปปิดเองแน่นี่
ว่าได้ดับ
ขึ้นไปปิดเอง
แม่น
เอามีมุงปิดอีกบ่อ้ายนี่ฮะ
บ่มีรีโมทเด้
เอาว่ากดเอาไว้
อ๋อ รีโมทนี่เฮามาบีบได้นี่นี่หุงบ่
ปุ่มสีแดง
ถุง
โอ
เดี๋ยว้
ทองใช้รีโมทบ่นี่ก็เรียกว่าทองเงินทองคำบ่แม่นเนาะ
ไปใส่วะ บ่แม่นเด้สิมีเงินมาใช้น่ะ
<laughs>
<laughs> นี่แหละพกนู่นๆมันสิ
ตรงรีโมท
เออยันว่าหน่อยฮะเนาะเปิดดู
เอ้าอยู่ไสล่ะบัดนี้
นั่น
ตะลุมตะลุม เออ
บ่แม่น
นั่นๆๆมันสิตกล่ะ
น่าบ่ได้ใส่ถ่านเฉย
โอ้บ่ได้ใช้ถ่าน
ตกใส่ถ่านอยู่ไสล่ะบัดนี้ เอาเก็บไว้ยันลูกลิ้นเนาะ
อ๋อดีแหละฮู้จักอันบ่ระบัดหักษา ดีแหละอ้ายเอ้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งข้าวแล้วเพราะแล้วจังได้ต้มอันนี้เนาะน้องเบยเนาะ
โดน
อ๋อต้มลายลิ
แกงไก่กินไหม
อ๋อได้จังได้ไก่
ซื้อปิ้งไก่มาปิ้งหนึง
โอ้แกงปิ้งไก่
มาแกง แม่น
อ๋อปิ้งไก่บ่าวสัญญาซื้อฮะ
บ่และปิ้งไก่ เบาสัญญาซื้อมาสุกแล้วแกงบ่ได้
เออแกงบ่ได้เนาะ
โดย
เออซื้อปิ้งไก่ดิบเนาะ
มาเด้อ
เอ้า
โย่มันไกลไปทำมันสิดูได้ดิโอ้
ถึงแล้วเนาะ
บ่ถึงบ่ ปังโอ้ได้แล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้โอ้ขาเอาปิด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 
ปิดเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ปิดเป็น
ปิดตัวข้างบนนะเออ ตัวล่างนั่น
โอ้คักแล้ว
ปิดมาพี่นะตี้ปิดกัน
พูนนี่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 พ่อบอกนี่
อ๋อปิดแล้วให้น้องเนาะ
เออนั่น โด
เอาไว้เอาไว้เอาไว้บัดนี้
อู้
เอาแล้ว
มาเก็บไว้ลูก
พอแล้ว
คักแล้วทั้งน้องเบ้ยก็เฮ็ด YouTube พี่น้องเอ้ยอันทายสายทายขวาอยู่ทางเพิ่นก็เนาะจังได๋ก็เข้าไปติดตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
ย่างไปตั้งแต่นี่หาเสาไฟฟ้าทุกคนย่างกลับไปกลับมา
โอ้โด
5 นาที
ยดีแล้วได้ YouTube แล้วเนาะอ้ายเนาะ
โดย
เฮาก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ
โดย
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะอ้ายแก้วเนาะ
โดย
เพราะว่าตอนนี้ก็มันเหมือนมันค่ำเฮาก็สิไปหาเฮ็ดคบเฮ็ดกินหรือว่าไปหา
โดย
ที่อยู่บ่อนนอนเนาะ
โดย
อ่ะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี